สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับช่อง เจ เอ็ม Channel เหมือนเดิมนะคะ อยู่กับจอมอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เราห่างหายจากการทำคลิปไปนานมากๆพอสมควรนะคะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเนาะ มีสอนหนังสือที่โรงเรียนนะคะ อ่ะ วันนี้กลับมาก็อยากจะมาร้องเพลงเพราะๆให้ฟังนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่า จะร้องเพราะหรือเปล่านะคะ วันนี้จะมา cover เพลงนะคะ ชื่อเพลงว่าไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจของลุลา ซึ่งเพลงนี้ร้องยากมากๆนะคะ อาจจะร้องถูกเนื้อผิดเนื้อก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าจำเนื้อไม่ค่อยได้ แล้วก็อาจจะร้องไม่จบเพลงด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดเพลง ลองฟังกันดูค่ะ กว่าจะผ่านจะพ้นวันเวลา ที่จะยอมรับว่าไม่มีเธอ มันหนักหนามันช่างยากเย็น ต้องเอาความเป็นทุกข์สร้างเป็นพลัง เปลี่ยนเอาความผิดหวังเป็นกำลังใจ ผลักดันไม่ให้ท้อใจ เก็บทุกอย่างกลับมาวางตามเดิม เอาเข้าของและรูปเธอคืนมา มาวางไว้ที่เดิมนั้น ให้ได้มองไปแล้วเหมือนยังมีเธอ ให้ได้มองไปแล้วเหมือนเธอยังอยู่ เปลี่ยนชีวิตให้ก้าวไป ให้หายใจไปวันๆ ทุกทุกการเดินทางของฉัน ฉันรู้จะมีเธอมองดูไกลๆ ทำดีจะร้ายจะล้มจะลุกขึ้นเดินต่อไป ถึงแม้บางครั้งจะเงียบเหงา ฉันไม่เคยเดียวดาย แค่มองรูปเธอก็พอชื่นใจ ถึงแม้เธอจะไม่อยู่ในชีวิตฉัน แต่เธออยู่ใน หัวใจ เธอมีความหมายและกันกับฉันในวันอ่อนไหว ถึงแม้ อยู่กับฉัน แม้มันจะสั้น เกินไป แต่ฉันดีใจที่ได้รักเธอ ได้พบกับเธอ ผ่านจะพ้นเดือนเป็นปี ฉันเพิ่งรู้ว่าทุกวินาที มันเชื่องช้าเมื่อขาดเธอ แต่ก็ทำให้ฉันได้คิดทบทวน สิ่งดีๆที่ได้ทำตอนเธออยู่ ช่วงเวลาที่แสนดี ที่ไม่มีทางคืนมา ทุกๆการเดินทางของฉัน ฉันรู้จะมีเธอมองดูไกลๆ จะดีจะร้ายจะล้มจะลุกขึ้นเดินต่อไป ถึงแม้บางครั้งจะเงียบเหงา ฉันไม่เคยเดียวดาย แต่ช่องรูปเธอก็พอชื่นใจ ถึงแม้เธอจะไม่อยู่ในชีวิตฉัน แต่เธออยู่ในหัวใจ จะตีความหมายและการกับฉันในวันอ่อนไหวถึงอยู่กับฉันแม้มันจะสั้นเกินไป แต่ฉันดีใจที่ได้รักเธอ ได้พบกับเธอ
ก็ ร้องผิดนะคะ ผิดเนื้อจำเนื้อไม่ได้นะคะ ก็ไงก็ขออภัยมาไว้ที่นี้ด้วยนะคะ ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย